รถ Eco car ห้า รุ่นนะครับ ยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้โชว์รูมมือสองพร้อมศูนย์บริการนะครับ เนื่องด้วยปัจจุบันนะครับ ราคาน้ำมันนะครับได้ถีบตัวสูงขึ้นนะครับทำให้รถ Eco car เนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ เนื่องด้วยว่ารถเนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับ วันนี้ผมเลยจะพาเพื่อนมาดูรถ Eco car ห้า รุ่นนะครับ ยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายในไทยเนี่ยครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง นะครับ การออกแบบเนี่ยเขาเน้นที่ความกระทัดรัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มานะครับ วิทยุเนี่ยตัวท็อปนะครับ เป็นแบบ ทู ดิน หน้าจอสัมผัส หกจุดห้า นิ้วแล้ว ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยวิ่งได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ในส่วนของราคาขายมือสองนะครับ ก็อยู่ตั้งแต่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ Nissan March นะครับ ซึ่งจริง Nissan March เนี่ยเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ แต่ว่าที่ดังจริงเนี่ยก็คือตอนที่เขาเปิดตัว generation ที่ สี่ นะครับ ในปี สองพันสิบ เขาเป็นรถ Eco Car รุ่นแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ตอนนั้น Nissan March เนี่ยขายระเบิดระเบ้อเลย เป็นรถ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันวิ่งได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร เอกลักษณ์เขาเลยก็คือกระจังหน้า V-shape แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนิสสันเลย รวมถึงไฟหน้าที่เป็นลักษณะกบแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้เป็น Nissan March แน่นอนนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยเขาใช้สีโทนดำเป็นหลักเลย แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเล็กน้อยนะครับ เบาะหลังเนี่ยเขาสามารถพับเบาะได้นะครับ ก็ทำให้เก็บของได้เยอะมากๆเลย ในส่วนของรถมือสองเนี่ยราคาเริ่มต้นณปัจจุบันที่ขายกันอยู่เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกันเลยนะครับ Honda Brio Amaze นะครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสิบสอง นะครับ ภายใต้คอนเซปต์นะครับ Smart Micro Limousine นะครับ ซึ่งเขาจะใส่ใจทั้งในส่วนของคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ เพื่อให้เรานั่งสบาย รวมถึงดีไซน์ของเขาเนี่ยที่ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยว ไม่เหมือนใครเลยนะครับ วิทยุก็ให้เป็นแบบ ทู ดิน แล้วนะครับ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ Bluetooth ได้ด้วยนะครับ รวมถึงที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็มีขนาดใหญ่ถึง สี่ร้อย ลิตรเลยทีเดียวนะครับ เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เขาก็ให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแบบ ไอ เอส อาร์ เอส มาด้วยนะครับ รวมถึงระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบช่วยกระจายแรงเบรก อี บี ดี ตัวนี้ก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จนถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ Suzuki Swift นะครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพัน นะครับ แล้วก็จำหน่ายในเมืองไทยครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ สาม แล้วนะครับ ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาจะออกแบบเน้นความคล่องแคล่วนะครับ โดยดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะ U shape นะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแนวตั้งขนาดใหญ่นะครับ ส่วนไฟหลังเนี่ยก็จะรับกับตัว shoulder line นะครับ ซึ่งตัวนี้ได้รับความนิยมมากโดยเพื่อนๆเนี่ยชอบไปแต่งกันเป็นลักษณะเหมือน Mini Cooper นั่นเองนะครับ ดีไซน์ภายในนะครับก็จะเน้นความสปอร์ตนะครับ โดยใช้โทนสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเล็กน้อยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันนะครับถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ ราคาขายนะครับก็อยู่ระหว่างนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จนถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Yaris นะครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็เริ่มขายในไทยเนี่ยปีแรกคือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ สาม ของเขาแล้วนะครับ Toyota Yaris เนี่ยมีความโดดเด่นในแง่ของการออกแบบใหม่ในส่วนของตัวถังนะครับ ซึ่งเขาชูเลยว่าตัวถังเขาเนี่ยใหญ่กว่าคู่แข่งที่เป็นรถ Eco car ด้วยกัน ภายในก็วิทยุนะครับ ก็สามารถเล่นพวก เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วก็ต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ รวมถึงที่จุในส่วนของฝาท้ายนะครับ เก็บสัมภาระนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ เก็บของได้เยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประหยัดถึง สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของราคารถมือสองนะครับ ก็อยู่ระหว่าง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จนถึง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นไงเพื่อนๆกับ ห้า อันดับรถ Eco car มือสอง ยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาหรือใครที่ขับรถ Eco car รุ่นไหนอยู่นะครับ ก็ช่วยมาแชร์ความรู้กันด้วยนะครับ รับรองว่าผมและทีมงานจะตอบทุกคำถามให้เพื่อนๆเลยนะครับ วันนี้ผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับโชว์รูมมือสองพร้อมศูนย์บริการนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ